Robux เถื่อน พูดพูดได้เต็มปากว่า Robux เถื่อน Robux ผีได้แหละ ก็จะประมาณนั้นแหละ
ไปเจอ Robux เถื่อนมันโดนแบนกี่วัน
สามวันเขาเขาบอกสามวันมั้งไม่รู้อะ
แล้ว Robux เข้าเหมือนเดิมโอเคดีมาก
ถามเขาแล้ว ไอเวน stream แล้ว
เต้ย
อ๋อเดี๋ยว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 สติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าผิด map เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  กูเข้าผิดอันไอเวนกูไม่เข้าวี โทษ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 ลืม ไปไปห้องพูดคุยปกติไปพูดคุย
เต้ย
stream เลย
เต้ยเต้ย
ว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปนะก็คือ กูไปอันนี้คือระหว่างเสียงคีย์บอร์ดมึงกับเสียงในเกมมันจะมีเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะระหว่างในเกมกับอันนี้กับคีย์บอร์ดมึงเลือกอันไหน
ก็ได้หมดอะเสียง
ก็คือก็คือถ้าก็คือถ้าในในเกมเนี่ยมันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโดยที่เสียงคีย์บอร์ดมึงอะสมมติตัดเสียงคีย์บอร์ดไปมึงก็จะเสียงแบบไม่มีเสียง แต่ถ้ามึงใส่อ่า ไอ ดี นี้ไปปุ๊บเวลามึงกดโน้ตมันจะมีเสียงดังป๊อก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  อ่าเข้าใจไหม
ไม่รู้สิมันไม่เข้าใจเพราะว่ากูเป็นคนไม่เข้าใจแล้วกูก็สวัสดีครับมาก่อนอ่ะครับดีครับไอเหลี่ยม
อยากอยู่ห้องพูดคุยแล้วนะ
ด่าผมไอเหลี่ยมเลยเหรอผมไม่ผิดผมก็แค่
เขาไปอยู่ห้องพูดคุยใน
ลุงตู่
stream นะ
โอเคไปอยู่เลยไปอยู่เลยเดี๋ยวตาม โอ้ยโคตรแหลกอะ อะไรมันจะแหลกขนาดนั้น อะไรมันจะแหลกขนาดนั้น ปิงหกล้านทุกคน เห็นไหมว่าปิงหกล้าน แป๊บนึงตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดูนะว่า ว่าตอนนี้คือแชทอะไรเด้งยังไงอะไรก๋วยเตี๋ยวก๋วยปิ้งสิบถุงยี่สิบถุงนะ
จะมาหาคนฝึกฝีมือกันทุกคน
เราจะมาหาคนฝึกฝีมือกันวันนี้
Two, three, go, three,
ห้าคนเลย
มา
การแรก
อยู่โบอยู่โบสามไม่อยู่โบสองเอ้ยกล้องหรือเราจะไปย้ายไปอยู่โบสอง
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีรีเซิร์ฟเวอร์รีลิงก์ก่อนเดี๋ยวไปบอกไอ้บีมด้วยไอ้บีมเข้ามาก็ไปบอกไอ้บีม
มาแต่เขาอยู่อีกฝั่งแล้วกันอยู่มารีนดีกว่า
ไปเล่นมารีนทุกคนเป็นโจรสลัดให้หมดไง
เดี๋ยวเราเอามารีนไปไล่กระทืบดีกว่า
ทำไมมันค้างค้างอะไร
ขอลองกันดิมารีน ขอขอลองกันดิก็คือโจรสลัดทางเซิร์ฟกับลูมารีนหนึ่งคนอ่ะกูเป็นมารีนเองขอลองหน่อย
อ๋อ
เอาให้สิบให้ให้สิบคนเลยโจรสลัดขอสองคนเฉยๆพอ
อย่าเถอะ
เชื่อดิพวกไหลได้
<laughs> ให้สิบเลยโจรสลัดสองคน What the fuck มึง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 ฟังกูนะกล้องกูจะตายคนแรกเสมอแล้วทำไมกูเป็นไรเนี่ยกูปักหมุดไม่ได้เนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเองอ่ะ
ตีบอสได้ป่ะพี่ขี้เกียจตี พี วี พี วัด
ได้เว้ยเองเรามา
ไปตีเลยไปตีบอสเลยไป เข้าวีมาเลย แป๊บนึงตอนนี้คือ ยังยังไม่ได้เปลี่ยนนั่นเลยอ่ะคือแบบ จู่ๆคนติดตามจากสิบร้อย อ่าสองร้อยสองร้อยสิบคนก็จู่ๆก็หายไปแบบเร็วๆเลยอะเร็วไล่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้
ตอนนี้เมื่อกี้เนี้ยเห็นอ่ะลองให้ใหม่สิ อ่าเห็นลิงก์เห็นลิงก์อ่าเห็นลิงก์นั่นไหม ทำไมมันไม่เห็นวะ
บาเก เก กีอะลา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 
ว่ามันปิงอะกล้องกูปิงมากเลยอะ กูปิงหกร้อยอะ
วิ่งสามร้อยห้า
กูปิงหกร้อย แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวออสตายังไม่ได้เล่นนะพักผ่อน gaming อะพักผ่อน gaming อะ คือเป็นไรอะจู่ๆมันก็ อันนั้น
ไปดีเต้ยไปดีไปดีจับเลยไปดี
กดโปรแกรมเข้าใช้ stream ตั้งค่าสำรองถูกเปรียบเทียบกับ stream ล้มเหลวเนื่องจาก stream หนึ่ง อะไรวะ เป็นหาอะไรวะเนี่ย สักครู่ อ๋อ กูอยู่ในดิสนะเนาะใช่กูอยู่ในดิสอยู่ในดิสนะเนาะใช่
เต้ย
น่าจะใช่แหละ
เออ
เต้ยเอ็งเอ็งไม่อยู่เอ็งไม่ stream Friday เหรอ
ไม่อ่ะข้าข้ายังไม่อยาก
เต้ยเป็นคนดู
stream ไฟดี คือคือตอนเนี้ยแป๊บนึงมัน lag เหรอ สักครู่ แล้วก็หมุนไปแล้วครับตอนนี้ สั่น แลกอะไรอ่ะสั่นแลกอะไรได้จากพี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ตอนนี้ไอ้นั่นสองร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงดูก่อนทำไมมันส่งลิ้งวีไม่ได้วะเฮ้ย เฮ้ย ถามจริง มันเป็นห่าอะไรวะ ทุกคนครับ ผมมีผลแค่นี้เอง ผมไม่ได้กลับมาเล่นแล้วอะ ก็ประมาณนี้แหละแป๊บนึง มาผมเป็นมารีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแจกให้ยังไงดีวะ มังกรแรก อะไรได้จากพี่มังกรนะแลกได้ทุกผลแหละยกเว้นยกเว้นผลพานะพระไม่ให้แลกอะไรไหมไม่ได้
เพราะอะไรครับถึงเรียกผมตอบไม่ได้
อ๋อเพราะว่าผมกล้าเกินเพราะว่าผมโหดเกินไป
คุณขี้โม้ เอาไปเจ็ดวัน
เอาไปเลยครับเจ็ดวัน สักครู่
อืม
เอาลองเปลี่ยนลิงก์สิ อ่า มันเป็นไรวะเฮ้ย นี่ไงกูว่าแล้วน่าจะเป็นเพราะว่ากูเข้าดิสเนี่ยแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
ออกดีออกดีเดี๋ยวออกเลยก็ลองไปวางอยู่
แป๊บนึงนะทุกคน อ้าว ผมน่าจะใช่ใช่ปะ มันขึ้นไหมไม่ขึ้นอีก วิวลบสองแป๊บนึงนะ อ่ะทิ้งลิ้งวีไว้ใต้ description แนะนำให้รีนะ ในเมื่อแม่งมึงทิ้งไม่ให้กูทิ้งใต้ในคอมเมนต์ไอ้นั่นก็ทิ้งในนี้ก็ได้วะเออ เรียบร้อยรี stream หนึ่งครั้งแนะนำออกแล้วดู stream ใหม่พี่วันนี้ บ้าอ่าบ้างทีพี่ไลฟ์ตอนเที่ยงก็ได้นะพรุ่งนี้นะ ไลฟ์ตอนเที่ยงไลฟ์ไม่ได้หรอกตอนเที่ยงอ่ะตอนเที่ยงอยู่โรงเรียนจะให้ไลฟ์ยังไงอ่ะ แนะนำให้ให้ re stream แล้วก็เข้าเข้าใหม่นะ เข้าดูใหม่
เต้ย เต้ย
อืม
คนดูต้องการให้มึง stream เพราะฉะนั้นมึงก็ต้อง stream
ไม่ได้เว้ย อยู่โรงเรียนแป๊บนึง
มันกลัวเนี่ย
ปากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปรออยู่อันนั้นอ๋อไม่ปิงแล้ว
มันกลัวกู เต้ยเต้ยมันกลัวมันกลัว
กูรีแล้ว นี่กูอยู่นี่นะ
คุยกันในไหนคุยกันในไหนคุยกันในไหน
กูพร้อมบวกกับคนดู
ในนี้แหละในนี้แหละพร้อมบวกกับคนดูอะครับ โอ้โหจิบหายปิง
กูอยากโดนพวกคนดูอ่ะไอ้เหี้ย กูขอหนึ่งหนึ่งสักหนึ่ง
เนี่ยมันปิงขึ้นอะ โอ้โห ไม่หนุกเลย
ลองมาคุยในเฟซออกได้ลองออกดิ ลองออกดิสดูดิออกดิสแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะไอออกจากดิสโดยเฉพาะออกจากดิสโดยตรงเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวกูลองออกนะ
ในห้องอ่ะ
เดี๋ยวกูลองออกนะ อ่ะทุกคนตอนนี้คือผมออกจากดินอยู่ คำกากเหรอไม่นะ ว้ายอะไรเนี่ยฮะ ทำไมต้องเล่นอะไรกับอย่างนี้ด้วยโธ่ โอเค
เออที่กูหาหนึ่งหนึ่งคนอยู่ไหนไม่มีใครหนึ่งหนึ่งเลย
ยายฟอลล่า
หนึ่ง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 คนไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ล่า มาดิมากับกูนี่
อ่ะกล้องกลับมาแล้วกล้องกลับมาแล้วมากูรออยู่ที่นี่สองร้อยแล้ว
มาดิมา
ทำไมกล้องกล้องฟังกูนะเกมไฟเดย์
เอาไงแล้ว
รู้ไหมน้องเหมียวเขาจะเสียใจหรือเปล่าอ่ะเอาจับพี่จับกูจิ้นเนี่ย
จากกล้องเกมไฟ
มาโอ้โห
ไม่เขาเสียค่าหัวเนี่ยเขาหาแบบ เดิมพันด้วยค่าหัว
จะบันด้วยข้างหัวมา
ได้มาวอลนะ มาเดิมพันด้วยค่าหัวมามาวอลก่อนนะ
โอ้โหถ้ากูปิงเอ้ยทำไมมันจู่ๆมันจะปิงก็ปิงวะ
สามร้อยสามสิบ นี่ก็ปกติของกูแหละเขาเดิมพัน
อุ้ยคะแนนยี่สิบสี่ล้านไอ้เหี้ยกูเจอคะแนนยี่สิบสี่ล้านน่ากลัวจังกูคะแนนสามร้อยสี่สิบสามล้านอุ้ยน่ากลัวจัง
อ๋อ ผมดูอย่างเดียวได้ไหมได้ครับผม ได้ฮะได้ฮะ
เฮ้ยกูลืมบอกไฟเดย์มีแบบสองวีสองแล้ว
อ่าสองวีสองอ่า สักครู่ เดี๋ยวออกเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนกล้องแป๊บนึง อ้าวมันขึ้นว่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอเป็นไทยได้ไหม
อีก
ทำมันเป็นไรอ่ะ is you mean motherfucker เลยอ่ะแป๊บนึง
มันแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้
แป๊บนึงมันขึ้นว่าวาร์ปไปไหนได้ What the fuck มันคืออะไรวาร์ปไปได้อะฮะแป๊บนึงงงกับคำงง
เราจะต้องเป็น ยี่สิบห้า เอ็ม ให้ได้ภายในห้าร้อย
มันขึ้นได้แค่ว่าดีอ่ะ stream ตอนนี้เชื่อมต่อแค่ดีอ่ะดีอ่ะ
มันไม่ดีมากเหรอ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยอดเยี่ยมอ่ะมันคือดีอ่ะ
เพราะว่าฝนมันจะตกไงเต้ย
โอ้ยฝนตกก็ตกเฮ้ยกูร้อน stream เกมอื่น stream เกมอื่นก็ไม่มีใครดูแต่เนี้ยก็คือมันเล่นรอ part สองอ่ะ part สองมันใกล้มาแล้วอ่ะ
แต่ก็ไม่มีแต่ก็ไม่สามารถ stream ได้เพราะบอก
อะไรของมึงวะเพื่อนอยู่ดีก็รีตัวละคร
มันสู้มึงไม่ไหวป่ะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เองครับ stream อยู่ครับ
ต่อไปครับพี่
แต่ยังครับพี่พี่อย่าหัวร้อนครับพี่กูเนี่ยเลยอย่าหัวร้อนไอเวนหัวร้อนกับเน็ตตัวเอง
มาสองวีสองมาเพื่อนมึงมามึงมาสองวีสองกูให้มึงสองเลยไอ้เหี้ย
อ้าวเกิดปัญหาแบบงงๆผมเข้าวีพี่แล้วหลุด What the เนี่ยมันเป็นไรอ่ะ stream วันนี้มันไม่ราบรื่นเหมือน stream ครั้งที่แล้วเลยอ่ะ
คือกูนี่ปกติมากไม่มีเหี้ยอะไรนอกเน็ตกูก็จะปิดอยู่แล้ว
ดูสิเน็ต ping ดูสิคำว่าเน็ต ping มาเยือน
กูก็เหมือนเดิมครับเน็ตมือถือตามสบายสไตล์แต่สี่สิบสาม
แป๊บนึง ถ้า stream หลุดไม่ต้องแปลกใจอ่ะเออไม่หลุดไม่ต้องหลุดแล้วไฟก็เชื่อมต่อเอากูรอดูอ่ะอะวันนี้ก็จะไม่ได้ stream มาดูนะอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เอาเอาดูซิเอาพรุ่งนี้ลงวันหยุดด้วยเอากูได้ยาวๆพรุ่งนี้หยุดด้วยอ่ะพรุ่งนี้เปลี่ยนเกมแม่งเลยแม่งหัวร้อน
บ้าเปลี่ยนเกม
กล้องกล้องกล้อง
ไอ้เหี้ยบอกกูต้องปิง
กล้องกูว่ามึงมานี่ดีกว่าวะสามร้อยกว่ากว่าอยู่เกาะสตรีสองร้อยกว่ากว่า
มึงนี่มันโดนแบนโลกที่นี่อีกแล้วเต้ย
ไปโลกสองแม่งเลยไม่ไหวไปไปอยู่โลกสองแล้วมันกูไม่ไหวแล้วเวนไม่ไปเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกูมึงรออยู่นี่แหละรออยู่นี่แหละเดี๋ยวกูไปเอาประตูแป๊บ
ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวกูรออยู่กับสตรีแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วอยู่โลกหนึ่งโลกสามไม่ได้ใช่ไหมสตาร์ไปไปเดี๋ยวใจเย็นบอกอยู่ว่าพักหน่อยสิโอ้โหจะเล่นแต่ All Star มันจะสิบ part สิบ อี พี อยู่แล้วเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นไอ้นั่นแม่งเลยอะไรวะ
เกมที
มานี่กล้องอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยจังไปโคตรเกลียดอะแต่
กล้องกูไม่รู้ว่ามึงจะเจ็บหรือเปล่า
เจ็ด โอเค
แล้วแล้วกูก็ต้องรอมึงหาย พี วี พี
เดี๋ยวรอก่อน
แบบโดนแบนจากที่นี่ครับทุกคน อ่ะเป็นไง
โอ
โอ้เป็นไงโอ้โหโคตรแม่นเป็นไง
้ย
skill ผมแม่นปะล่ะนี่นี่นี่ดูดูดูนี่เป็นไงเป็นไงอือหือเก้าร้อยหกร้อยไม่ต้องแปลกใจ ก็สตาร์มันไม่กดอะไรเยอะอ่า Blox Fruits มันกด มันก็ต้องเยอะอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ ไอ้กล้อง ping ดีเกินไอ้กล้อง ping ดีเกินป่ะกล้อง Blox Fruits มันก็กดอะไรเยอะอย่างนี้ประจำเลยไปแล้วกล้องไปหนีมึงแล้วหนีมึงดีกว่า ที่จะมาโลกสองแล้วเย่เย่ครับผม All Star มันไม่กดอะไรเยอะมันก็ไม่มันเท่าไหร่โล หยอกหยอกมันก็มันมันก็มันแตกต่างกันแหละ ใครก็ได้ไม่ ไม่อ่านดีกว่าโอ้ปะตะฟัตฟักอยู่ มา รอดูปิงสิอะ ถ้าไม่ได้ผมเลิก stream อะ ผมไปเปลี่ยน map หา map อื่นเล่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเลยภาพโฮโลแกรมแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กูเริ่มโมโหนะกูเริ่มร้อนนะหนึ่งหนึ่งกับแม่งทีไรแพ้ตลอดเลยกูเจอคน ค่าพลังสาม สามบีสามล้านไอ้เหี้ย
ว้าวนายเก่งเกิน
มึงไม่ใช่มนุษย์นะแต่มึงคือเอเลี่ยนนะกูสามต่อหนึ่งอ่ะเต้ยเอ้ยกูสองสองหนึ่งอ่ะเนี่ยกูโดนสองหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเล่นไฟเดย์แม่งเลยกล้องไปลุมไอ้จังกัน
มาดิสักกูให้รุมเลย อันนี้นี่คือคือสองหนึ่งจริงเว้ยเต้ยอันนี้คือสองหนึ่งคือสอง player ต่อหนึ่ง player ได้เว้ย
อ๋อเหรอโอ้โหแม่งเมา
คะแนนก็จะเยอะกว่าเป็นพิเศษ
สงสงสงสัยสงสัยกูสงสัยต้องต้องแบบ หา map คนดูอยากเล่นอ่ะโดยที่ไม่ใช่ All Star กับ Blox Fruits แล้วก็ map อื่นๆอ่ะ หา map ที่เราเล่นด้วยกันได้แบบนี่นน่ะอ้าวพี่ชื่อโมซื้อโมจิดาวอนเหมือนกันเหมือนผมเลย ซื้อตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้เล่น อู้มามพิพระพิฆเนศ พระพิฆเนศ เดอะวีมิกซ์ จะให้เดอะวีมิกซ์อีกแล้วเหรอ ต้องรอดูก่อนรอดูก่อน ไปเดอะวีมิกไหมพวกมึง มาหาผมหน่อยพี่ผมอยู่คาเฟ่
เธอมาไฟดีก่อนไหมไฟดีก่อนไหมให้เข้ามาลุมกูหน่อยมึงมาไฟดีก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ยไฟเดย์ถามจริง ไอ้เหี้ยแค่ปกติมึงก็จะชนะกูไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยจะให้ลุมเลยเหรอ แปลกประหลาดไปแล้ว ถ้ามีไอ้กล้องไปด้วยโอ้โหไอ้กล้องแม่งพากูชนะเลยมั้งเนี่ย
มาเลยมามาฝีมือกูไม่ได้เหมือนเก่าแล้ว
รอรอดูว่าเน็ต เผลอๆเขา test ระบบเนี่ยทุกคน แค่นั้นแหละให้ดูแค่นั้นแหละ เออไม่ไหวแล้วเน็ตปิงได้ไงก็ยังงงๆอยู่ตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมลองออกเดี๋ยวผมออกดิสละเดี๋ยวผมออกดิสก่อน ก็เดี๋ยวกูออกดิสก่อนนะ อ่ะออกดิสละอ่ะดูดิ stream มันจะเป็น เยี่ยมเหมือนเดิมไหม กระเชื่อมต่อเยี่ยมเลยอือหือมันน่าตบไหมนะ การเชื่อมต่อ ไม่เป็นไรผมลืมไปผมมีของช่วยสักครู่ ผมก็ลืมไปเลย ลืมไปว่าโหลดบนคอมเอ้ยบนมือถือมาไว้ด้วย ริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 เล่นยากอย่างนี้เข้าใจปะ
ฮัลโหลกล้องมึงไอ้จังมึงได้ยินเสียงกล้องกล้องไหม
ไม่ได้ไม่ได้ยินมากเป็นเป็นข้างข่าว
อ่า มันไม่กล้องใช่ไหม
อืม
สักครู่นะทุกคน เออ อยู่แบบนี้ไปก่อนนะอ่าเปิดพื้นหลัง พื้นหลังสุด epic ของผมดีกว่า เบิ้งโอเค มันไม่กล้องไม่อะไรใช่ไหม
เออ
โอเค ไอเวนเข้าบนมือถือก็ได้ท่านั้นอ่ะ คุย
เอเตอร์มาดูดิสองหนึ่งที่แท้ทรูสัตว์
ฮะ
สองหนึ่งที่แท้ทรูไอ้เหี้ย
สองหนึ่งที่แท้ทรูว่ะซัน
เห็นปะ
สงสัยต้องไปเปลี่ยนสงสัยต้องทำปกคลิปใหม่แล้วมั้งทำปกคลิปเล่นเกมทุกเกมในเล่นเกมทุกเกมแล้วละมั้งว่าเมื่อกี้ ยี่สิบห้า เอ็ม ขึ้นเข้ามาอ๋อเข้าเซิร์ฟมันยังไม่มี
ที่นี่ก็โดนสองหนึ่งแต่ไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิด stream มาเปิดใหม่เดี๋ยวผมไปทำปกคลิปแป๊บนึงทำเอ้ยทำปกคลิปอะทำปก stream ใหม่ก่อนเล่นทุก map ใน Blox Fruits ไอ้เล่นทุก map ในเกมนี้แม่งเลย ไปไปทั้งแบบที่เพื่อนชวนเล่นไปทั้งแบบคนดูชวนเล่นแม่งเลย คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
เตอร์เข้ามาแล้วบอก เตอร์เข้ามาแล้วบอกเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด stream สักครู่นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะ stream Blox Fruits แหละไปไปมามันมันไม่ไหวจริงๆนะฮะก็ก็เดี๋ยวปิดก่อนเนาะไว้เจอกันครับผมไว้เจอกันอีกประมาณสักสิบนาที เจอกันครับผม
เออ
ว่า